สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ugphone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม ugphone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ MVP ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่1เท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่าเลยนะครับตัว MVP เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผมใครสนใจที่จะดาวน์โหลด ugphone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ตุนมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม Ragnarok มากมาย ทั้ง Ragnarok M Classic Ragnarok Origin Ragnarok Landverse Ragnarok Idle Adventure Plus หรือจะเติมเกม MMO แนวอื่นๆ ก็มีให้เติมเช่น Cabal Ultimate Combo สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดตลอด 24 ชั่วโมง ได้เลยที่เติมไวจัดเท่านั้น สวัสดีชาว Ragnarok M Classic ทุกคนนะผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตีบวกอาวุธกันนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องเท้าความก่อนว่าตัวละครของผมเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนมาจากตัวของไนท์นะครับผมซึ่งไอตัวของไนท์เนี่ยนะครับจริงๆอ่ะมันทำของไปแบบ ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ จริงๆมันใส่ของบวก10 up ดาวอะไร กันหมดแล้วนะครับ พอมันเปลี่ยนมาเป็นตัวของ Crusader เนี่ยนะครับผมก็เลยต้องทำของใหม่หมดเว้ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมสะสมมาแล้วนะครับทั้งหมด 8 กล่องนะครับหลังตัดอัพขั้นอาวุธไปอะไรพวกนี้ไปเหลือทั้งหมด 8 กล่องนะครับก็เดี๋ยวจะมาตีบวกกันว่าตั้งแต่บวก7เนี่ยผมจะได้บวกเท่าไหร่เนาะ จริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะลงทุนเงินนะครับในการตีบวกนะครับสำหรับตัวของพาราดิน ผมแนะนำว่าให้คุณตีตัวของ Shield of Naga ก่อนนะครับเพราะว่ามันได้ damage overbang ทุกครั้งที่คุณตีบวกขึ้นนะครับแต่ด้วยความที่ผมสะสมเป็นกล่องอาวุธมานะครับผมจะตีบวกเป็นตัวของหอกปลาก่อน นะครับประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแลกตัวของหอกปลากันทั้งหมด 8 อันนะครับทุกคน กดมาครับ8 อัน สำหรับใครที่จะถามว่า กล่องเนี่ยมันมายังไงนะครับสำหรับตอนนี้นะผมกิจกรรมตีบอสใหม่มาแจก5กล่อง นะครับประมาณนั้นนะเวลาคุณกวาดล้างครบปุ๊บคุณก็จะได้มาทั้งหมด5กล่องนะครับของแอดเนี่ยสะสมมา2สัปดาห์นะครับแล้วก็เดี๋ยวมี part อะไรด้วยนะครับมันก็เลยเหลืออยู่ประมาณ8กล่องนะครับประมาณนั้น แลกมาทั้งหมด8อันนะครับทีนี้เราจะเอาเข้าไป ตีบวกทั้งหมดก่อนนะครับ เพื่อมันเป็นบวก4เนาะ เหมือนเดิมนะผมใช้วิธีการไล่ระดับในการตีนะครับ เพราะว่าคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบพี่ก็เสี่ยงไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ผมไม่เอาอย่างนั้นนะครับคือถ้าเกิดว่าของลดเนี่ยเอาตรงๆคือผมหงุดหงิดแน่นอนนะครับแล้วก็ด้วยความที่ ไม่รีบได้นึกออกไหมผมเล่นแบบเรื่อยๆได้ไม่รีบได้เว้ยเพราะฉะนั้น ผมใช้วิธีปลอดภัยดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับเราจะเริ่มไล่ระดับนะครับผมบวก4อันแรกครับขึ้นบวก5ไหม โอเคครับผ่านไปนะเป็นบวก5ปรับตรงนี้ให้เป็นอาวุธก่อน นะครับแล้วก็ กดมาอันนี้นะครับผมมีลืมบอกไปว่าผมมีบวก5ค้อนแดงไว้ด้วยนะที่เคยรีวิวกันเอาไว้คลิปก่อนๆนะครับก็ทั้งหมดอะรวมก็เป็น9อันแล้วกันนะครับประมาณนั้น อ่ะกดอีกอันหนึ่งนะครับโอ้โห แตกไวจัด โอ้โหสุดจริงนะครับ อ่ะไปอีกอันอุ้ยบวก3อันนี้รางไม่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวซ่อมก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนชิ้นก่อนแล้วกัน อ่ะเปลี่ยนชิ้นนะครับ ปึ๊บโอ้โห ชิปหายแล้วทุกคนมันแตกบ่อยว่ะโอเคบวก5นะครับ อ่ะ เฮ้ยโหตายแล้ว แตกบ่อยอะไรขนาดนี้แล้วผมจะไปถึงไหมเนี่ยบวก10เนี่ย ถ้าแตกเร็วเกินไปเนี่ยผมบอกเลยว่ามันยากนะทุกคนนะ โอ้โห เราเหลือรอดกี่อันเนี่ย เราเหลือรอด ที่ไม่ติดคอนแดงนะครับ1 2 3 4โอ้โหแม่ ครึ่งเดียว ครึ่งเดียวเลยอันนี้คือครึ่งเดียวของแท้นะครับทุกคนโอ้โหแหก4ติด4สุดจริง มานะครับเราจะต้องล่อต่อนะครับผมทุกคนเราจะไปที่บวก6กันนะครับกดไปอีกคลิก ปั๊บโอ้ยอย่างนี้เลยสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องนะ อันที่2กดดิ โอ้โห เชี่ยแตกว่ะ อันที่3โอเคสวยครับบวก6ครับ อันที่4ครับ เฮ้ย พี่ก็แตกอีกผมก็ต้องมาลุ้น5ใหม่อีกอ่ะคลิกหนึ่ง เอาละอีกคลิกหนึ่ง อย่างนั้นแหละนะครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนอันก่อนไม่ค่อยไว้ใจ ต่อไปเราจะตีบวก7นะครับผม ก่อนที่เราจะตีบวก7เนี่ยเดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าถ้าผมตีปลอดภัยเนี่ย การใส่บวก6เนี่ยมันได้เท่าไหร่อ๋อมันได้2แล้วว่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองตีปลอดภัยก่อนก็คือเราใส่ของค้อนแดงก่อนนะครับ ทั้งหมด4อันเนาะอ่ะ4อันอันนี้ผมตีขึ้นไปเป็นบวก8ตีปลอดภัย ไม่ตี เอาหลุด อ่ะโอเคเอาใหม่นะครับเมื่อกี้แม่งหลุดก็ว่าทำไมมันกดไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราตีปลอดภัยก่อน นะครับไป บวก8ปั๊บ แหมได้หอกบวก8กลับมาแล้วนะครับเดี๋ยว ตรงนี้ถ้าเกิดว่าผมจะเอาเป็น บวก9ก็คือมันพอดีเลย มันจะเหลืออยู่อันหนึ่งซึ่งมันไปบวก10ไม่ได้ นะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมอยากจะเอาบวก10ผมมีวิธีเดียวคือผมต้องเสี่ยงเท่านั้น ทุกคนผมต้องเสี่ยงเท่านั้นให้อาวุธมันบวกสูงกว่านี้ นะครับแล้วผมมีบวก6ทั้งหมด3อันเพราะฉะนั้นเราจะลองดูนะครับว่ามันจะไปถึงบวก7หรือเปล่า นะครับอ่ะ กดอันแรกครับ อ๋อแตกเลยไอ้บ้าเอ้ย เอ้ย จะรอดไหมเนี่ยทุกคนจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าผมหยุดตรงนี้ผมการันตีบวก9ผมหยุดตรงนี้เนี่ยผมการันตีบวก9แล้วนะครับแต่ว่า เอาเถอะ เอาเถอะไปต่ออีกหน่อยเผื่อว่ามันจะได้ เอาโหเรียบร้อยสงสัย โอ้โหไปหมดเลย บ้าบอคอแตก ก็ โดนไป นะครับขาดอยู่อันหนึ่ง ขาดอยู่อันหนึ่งซึ่ง ถ้าผมจะเอาบวก9ผมก็ต้องไปซื้อ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อนะครับผมแนะนำว่าเราไปซื้อตัวค้อนแดงดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น blacksmith ก่อน แล้วเดี๋ยวลองไปหาอาวุธนะครับไม่ต้องล็อกอาชีพ เราจะหาตัวของหอกปลา หอกปลานะครับ มันจะมีค้อนแดงให้เราสักอันไหม แบบค้อนแดงค้อนแดงอ่ะ เอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ผมเจออะไร อ๋อมันเป็นค้อนแดง13นะครับทุกคนมันก็ยังไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ เนี่ย นี่อันละ900,000นะครับมีคนดึง แข่งแล้วแบบโอ้โห มีคนแย่งซื้อทั้งหมด47คนนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อไว้ก่อน แต่หักเอามาเถอะเพราะว่าคืออันเนี้ย มันจะแทน1อันได้นะครับซึ่งเราไม่ต้องไปจ่ายราคาเต็มทุกคนจ่ายราคาเต็ม 1.6M นะครับเราซื้อแบบแต่อย่างเงี้ยจ่ายแค่900,000เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะการันตีบวก9นะครับก็น่าจะได้ประมาณเท่านี้ก่อน นะครับซึ่งบวก10เนี่ยผมต้องรอสะสมอีก สักพักหนึ่งนะครับมันถึงจะตีต่อไปได้ นะครับก็แน่นอนแหละหลังจากบวก10เนี่ยเห็นเขาบอกว่าถ้าเอาประหยัดหน่อยก็ลองตีสดไปดูถ้าเกิดว่ามันขึ้น11ก็ถือว่าโอเค12ค่อยกดเป็นตัวของปลอดภัยต่อนะครับแต่ถ้าเกิดว่า มันแตกเนี่ยมันจะลงมาเหลือบวก9ใช่ไหมคือการการันตีบวก9ขึ้นบวก10อ่ะมัน ใช้ทรัพยากรน้อยกว่า อย่างน้อยเนี่ยคุณไม่ต้องใช้เป็นตัวของอีลูหรือว่าตัวของโอลี่ที่มันผสมขึ้นมานะครับ มันก็จะใช้ของน้อยกว่าในรูปแบบนั้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะทำนะ แต่เอาจริงๆอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะติดแบบ 10 ไป 11 อ่ะเมื่อไหร่ด้วยซ้ำเพราะว่าโอกาสที่คุณจะตีติดนะครับ เดี๋ยวผมลองนี่ให้ดูนะครับ อย่างตัวของ Eye of Dullahan เนี่ยใช่ไหมโอกาสติดมันคือ 40% ตรงนั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณตีแบบปกติมาจ่าย 1 อันเนาะสำหรับตัวของโอลิใหญ่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณตีแบบเนี่ย 27 อัน ซึ่ง 1 อันมันคือ 5 นะครับ คุณลองคูณ 5 ดูแล้วคุณจะรู้ว่า โอ้โห มันเยอะมากนะครับ แล้วบวกกับของอีก 22 อันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่เขาเลยเลือกที่จะเสี่ยงกัน ผมก็คิดว่าผมจะเสี่ยงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อที่ถึงเวลาตรงนั้นแล้วกันนะสำหรับโล่ แล้วก็ตัวของอาวุธนะครับ ประมาณนี้นะครับผมทุกคน ก็คลิปนี้นะเป็นคลิปสั้นๆมาซ่อมของกันให้ดูนะครับผมทุกคน ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรมาก เอาตรงๆนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้นะครับ ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะ ผมเป็นแรงใจมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเติมเกมนะครับ ฝากตุนมากับพอยของเราไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะได้แอปบอทดีๆนะครับ ฝาก UG Phone ของเราไปด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรในคอมเมนต์ลงมาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปรวบรวมข้อมูลแล้วก็ทำไว้ให้แล้วกันนะครับ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายทุกคน